ศรีเป็นผู้ควบคุมเรือกับผมนาวโทอรรถวุฒิราชเสนาทำหน้าที่เป็นพิธีกรพร้อมเจ้าหน้าที่เรือรวมทั้งหมด สิบนายยินดีต้อนรับคณะทุกท่านสำหรับขั้นตอนในการปฏิบัติก็แบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกันส่วนที่หนึ่ง เมื่อสักครู่ก็มีผู้แทนของคณะได้ไปไหว้แม่ย่านางเรือเพื่อขออนุญาตนำอัฐิและอังคารลงมาประกอบพิธีที่เรือลำนี้ส่วนที่สองก็จะประกอบพิธีในตัวเรือนี้ขณะที่เราก็จะขอเรียนเชิญ ผู้แทนของคณะหนึ่งท่านมาจุดธูปหนึ่งดอกเพื่อบอกกล่าวผู้วายชนหลังจากนั้น ผมก็จะได้กล่าวนำในการขอขมากรรมกล่าวนำในการฝากอัฐิและอังคารไว้กับเจ้าแห่งท้องทะเลแล้วก็จะได้นำไปประกอบพิธีในส่วนที่สามด้านท้ายเรือก็จะประกอบด้วยการอธิษฐานขอซื้อที่การอธิษฐานส่งอัฐิและอังคารลงสู่ท้องทะเลอธิษฐานดอกไม้โยนลงท้องทะเลเรือก็จะวนซ้ายสามรอบทุกท่านก็ร่วมกันโปรยดอกไม้ก็เป็นอันเสร็จพิธีขอเรียนเชิญผู้แทนหนึ่งท่านมาจุดธูปครับ ทุกท่านก็น้อมพนมมือขึ้นนะครับ ครับเอามือลงได้ครับแล้วก็ประพรมน้ำอบน้ำหอมไปที่อัฐิครับ แล้วก็หยิบดอกไม้สักเล็กน้อยโปรยที่อัฐิและอังคารครับ ไม่ต้องเยอะนะครับไม่ต้องเยอะ แล้วก็ขอเรียนเชิญผู้แทนของคณะห้าท่านครับมาประพรมน้ำอบน้ำหอมโปรยดอกไม้ครับ เป็นผู้แทนของคณะนะครับ ขอหยิบครับ
ด้วยกันเลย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 ได้ พร้อมกันพร้อมกัน
การประพรมน้ำอบน้ำหอมโปรยดอกไม้ที่อัฐิลังคารก็เป็นเสมือนหนึ่งการที่เราได้เอาน้ำแต่งตัว ให้กับผู้วายชนด้วยเครื่องอบของหอมเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะได้นำอัฐิลังคารลงฝากไว้กับเจ้าแห่งท้องทะเล
ถอยถอยอีกหน่อยถอยอีกหน่อย อ่านั่ง เออ สงสัยว่าน้องเมย์ได้หยุดพูดหรือยัง อ้าวอ้าวอ้าว กำลังตื่นเต้น
เสร็จหน้าที่ได้เลยนะครับ
เออช่วยเดิน เดินช้าๆโกเดินช้า
นะครับขออนุญาตนะครับขอเงินสำหรับซื้อที่ครับเพื่อจะได้นำไปซื้อที่กับเจ้าแห่งข้ามหาสมุทรทั้งเจ็ดด้านท้ายเรือก่อนนำอัฐิลังคารลงสู่ท้องทะเลครับ
ๆไป อืม เดินเดิน
ใส่ที่ฐา ได้เลยครับ
หยิบไปหยิบไปครับหยิบไป มามา อ่ะตรงนี้ครับตรงนี้ เออ
ใส่เหรียญได้ใส่แบงค์ได้นะครับ ถือแล้วเรานำมาอธิษฐานนะครับแล้วก็ร่วมทำบุญอุทิศให้กับผู้วายชนได้นะครับ ครู่ครับเดี๋ยว เดินมาครับ ทุกท่านก็พนมมือขึ้นนะครับ นี่ครับจุดธูปนี่ครับจุดธูปหนึ่งดอก ธูปหนึ่งดอกนี่ครับ
เนี่ยนะครับ
เสร็จเรียบร้อยนะครับเอามือลงได้ครับปรับผมน้ำอบน้ำหอมครับ น้ำอบ พอแล้วครับอีกรอบหนึ่งนะครับเสร็จเรียบร้อยเอาดอกไม้ครับเอาไม้นี่วางดอกไม้นี่ถือไปก่อนครับถือถือไปจะได้กล่าวขอขมากรรมครับอันนี้พอแล้วครับพอ ทุกท่านนะครับได้พนมมือขึ้น นะครับตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวตามนะครับ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตจกัมมัง อสันจิตจกัมมัง ขมตุเม อโหสิกัมมังภวตุเม กรรมใดๆ ที่ข้าพเจ้า ได้กระทำ และประมาทล่วงเกิน ต่อคุณพ่อพีระบุญทกานนท์ ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งที่มีเจตนาก็ดี และ ขอขมาต่อท่าน ขอให้ท่าน ได้โปรดยกโทษทั้งปวงนั้น ให้แก่ข้าพเจ้า และอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ครับพวงมาลัยวางที่อัฐิเลยครับ นะครับเชิญนั่งเลยครับ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะโม หนึ่งท่านครับถือขันดอกไม้เออถือพานใส่เงินซื้อที่ครับ อ่าเชิญเลยครับเชิญเลย เดี๋ยวเชิญทุกท่านท้ายเรือเลยนะครับ
นั่งรอก่อน